เริ่มกันที่วาระแห่งชาติใหม่ก่อนนะ <coughs> คือวาระแห่งชาติเดิมเนี่ยนะฮะตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ก็คือปราบคอร์รัปชัน
ตอนนี้ปราบอะไรครับ
คราวนี้เราก็ยังปราบคอร์รัปชันอยู่เพราะว่ามันเป็นวาระซึ่งไม่มีไม่ได้ในประเทศนี้นะฮะ
เอาเพิ่งจะมีเหรอ
อืม
คือมันมีมาตั้งนานแล้วแล้วมันเป็นข้ออ้างเสมอในการยึดอำนาจ
ทำไมฮะเขาจะ จะจับทหารที่อยู่บ้านหลวงจนเกษียณอายุอะครับหรือยังไง
ไม่ฮะคือนายกเองเลยเนี่ยทหารซึ่งอยู่บ้านหลวงเนี่ยท่านนายก
จะจับคอร์รัปชันคนอื่น
ใช่ท่านบอกอย่างนี้ฮะท่านบอกว่าวันนี้รัฐบาลกำหนดให้การแก้ไขปัญหาทุจริตนั้นเป็นวาระแห่งชาติโดยดำเนินการปรับปรุงกฎหมายต่างๆให้ครอบคลุมและป้องกันการปราบปรามการทุจริต และประพฤติไม่ชอบอย่างเป็นระบบ ก้าวข้ามค่านิยมอุปถัมภ์ว้าว
บ้านพักหลวงเนี่ย
เดี๋ยวนะเรา
อภิสิทธิ์ชนอุปถัมภ์สุดๆ
เราจะก้าวข้ามค่านิยมอุปถัมภ์เลย และผลประโยชน์ทับซ้อน อันนี้คือสคริปต์ที่นายกอ่านเลยนะฮะอันเนี้ยนะ
น่าจะอ่านตามสคริปต์ฮะ
เราเขียนตลอดจนเร่งรัดให้มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำการทุจริตและประพฤติไม่ชอบทั้งในด้านวินัยและอาญาอย่างจริงจังเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและสร้างวัฒนธรรมการทำงานอย่างมีคุณธรรมและโปร่งใสในสังคมไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลใช่อันนี้เป็นสคริปต์เลยคือเป็นเป็นภาษาแบบเรียบร้อยมาก
อืม
ใช่เป็นสคริปต์แน่นอนฮะเพราะว่านายกคงไม่กล้าพูดอย่างนี้แหละฮะน่าจะต้องละอายใจอยู่พอสมควร
ไม่แต่แต่ผมนั่งคิดว่าคนที่เขียนสคริปต์เนี่ยก็กล้าเหมือนกันนะที่เขียนคำว่า รัฐบาลนี้จะนำพาสังคมไทยก้าวข้ามค่านิยมอุปถัมภ์เนี่ย
และผลประโยชน์ทับซ้อน
ผมผมผมหลายคนเชื่อว่าถ้าคุณเอาค่านิยมอุปถัมภ์ออกจากประเทศตอนนี้มันอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้คือมันมันมีแต่อุปถัมภ์อ่ะ
อืม
ใน
วุฒิสมาชิกต้องไปกี่คนเนี่ยถ้าเรื่องระบบอุปถัมภ์น้อง
เออ
ฮะ
ใน
พลเอกประยุทธ์ต้องออกเลยนะ พวกเพื่อนกวนยึดอำนาจต้องออกจากสวกันหมดเลยนะ
ครับ
มันหาย
แก๊งบริวารพลังประชารัฐหายเลยนะ
สส ใช่สสที่เข้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นมายังไงเนี่ยฮะใครๆก็ทราบฮะ
หรือว่าหรือว่าพลเอกประยุทธ์เอางี้ถ้าเกิดอยากล้มระบบอุปถัมภ์เนี่ยไปดักแถวบ้าน ที่เขาชอบไปกันตอนเช้าได้ไหม
ครับครับ
มันจะมีอยู่ก๊วนหนึ่งที่แบบไปไปหาลุงคนนั้นทุกเช้าเลยอะ
อ่าใช่ใช่ไปกินข้าวเช้าด้วย
เออทุกเช้าเนี่ยไปดักที่บ้านนั้นน่ะทั้งก๊วนเลยอะครับ
ครับ
ฮะแต่ว่าเรื่องเรื่องที่มันอาจจะใหญ่กว่าเรื่องว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองคือตัวเองทำเองหรือว่าตัวเองไม่ตัวเองทำทุจริตแล้วบอกไม่ทุจริตเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของประสิทธิภาพด้วย
เอาความ อืม
อืม
อ๋อใช่
ความเข้มของความเข้มและข้ออ้างเรื่องการปราบปราบปรามการทุจริตเนี่ยมันทำให้ระบบราชการเนี่ยทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิภาพแบบ เขาเรียกอะไรขัดขวางการพัฒนา
อ่าใช่ใช่
อืม
ในขณะเดียวกันองค์กรซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยนะฮะก็คือปปชเนี่ยเขาได้จัดวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับโดยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไปเป็นผู้เปิดงานผ่านวีดิทัศน์ <coughs> พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจนะครับประธานปปชเนี่ยท่านก็บอกท่านก็บอกในปาฐกถาหัวข้อพิเศษนะฮะแท็กทีมไทยลดทุจริตนะครับเน้นถึงความโปร่งใสที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญที่บ่งบอกถึงความปลอดทุจริตของประเทศที่จะทวีความสำคัญอย่างต่อเนื่องจนถึงขั้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีกลไกและมีเครื่องมือที่สามารถนำไปสู่การพัฒนา และการขยายผลต่อได้อย่างกว้างขวางสำนักงานปปชจึงเตรียมการพัฒนา Anti-Corruption Toolbox Toolbox นี่เป็นกล่องเครื่องมือกล่องที่แบบมีกลไกพิเศษ
ครับก็เป็นชุดเครื่องมือฮะ
ชุดเครื่องมือ
อ่ามีคู่มือให้ใช้
ฮะแล้วแล้วเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อ tag team กับทุกภาคส่วน นะครับ ฟังดูมันเป็นภาษาซึ่งแนวแบบน่ารักน่าเอ็นดู
ครับก็คือ
พอสมควร
สาระคืออะไร
คุณ คุณวัชรวัชรพลบอกงี้มันมีการประเมินมันมีปรากฏการณ์หลายๆปรากฏการณ์ที่ชี้ให้เห็นว่าการคอร์รัปชันมันลดลง
สาระคืออะไร
อ่าใช่ อย่างเช่น
ดูยังไง
ปรากฏการณ์ที่หนึ่ง
อย่างเช่นรายงานทรัพย์สิน
ประเมินผล
อ่าเขาว่ายังไงคอร์รัปชันลดลง
แต่มันลดลงนะอ่า
ประเมินผลคะแนนเพื่อความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐนะฮะที่มีการประเมินหน่วยงาน รัฐ ที่ใหญ่ครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในปี หกสามเนี่ยมีประชาชนและเจ้าหน้าที่ มีส่วนร่วมมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านรายมากกว่าปีก่อนเนี่ยถึง สองแสน ราย
อืม
หน่วยงานรัฐ แปดพันสามร้อยสาม แห่งได้คะแนนเฉลี่ย หกสิบเจ็ดจุดเก้า สูงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยขณะที่หน่วยงานภาครัฐส่วนกลางมีผลประเมินคะแนนเฉลี่ย ค่าเป้าหมายเนี่ยแปดสิบห้า คะแนน
ครับ
ส่วนหน่วยงานภาครัฐรายจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีคะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบสองจุดห้าเจ็ด ยังต่ำกว่าค่าเป้าหมาย
โอ้พวกท้องถิ่นนี่แย่กว่า
อืม
ปรากฏการณ์นี้มันก็ไม่ได้บอกว่าทุจริตดีขึ้นนี่
คือคือ
รัฐส่วนกลางดีกว่า
คือเมื่อกี้เรา
ดีกว่า
คือคือผมไม่เข้าใจคือผมอาจจะไม่ฉลาดเท่าคุณวัชรพลซึ่งเป็นลูกน้องเก่าคุณประวิตรเนี่ยคือเขาบอกว่าการคอร์รัปชันในประเทศไทยลดลง
ครับ
แต่ว่าหลักฐานในการบอกว่าการคอร์รัปชันในประเทศไทยลดลงคือการสำรวจความเห็นของประชาชนต่อการคอร์รัปชัน
เป็นการประเมินผลคะแนน
ใช่ perception ต่อองค์กรรัฐ
ตกลงการคอร์รัปชันกับมุมมองต่อการคอร์รัปชันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับผมอาจจะโง่ผมไม่เข้าใจที่ลูกน้องเก่าคุณประวิตรอธิบาย
แต่นี่มันเป็น
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้แค่ปรากฏการณ์ที่หนึ่งไง
อ่า มันเป็น
อ่า
มันเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งเขาประเมินว่าทำไมมันลด
แต่การคอร์รัปชันลดลงหรือไม่มันเกี่ยวกับมุมมองของคนต่อการคอร์รัปชันเหรอครับ
ส่วนหนึ่งเขาบอก
ถ้าการคอร์รัปชันลดลงหรือไม่มันต้องไปดูข้อเท็จจริงไม่ใช่อ่ะสมมติเราเป็นประเทศซึ่งแบบการคอร์รัปชันมันถูกหมกเม็ดอย่างเงี้ยประชาชนก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ่าจริงจริง
ใช่
อ่ะอย่างในเรื่องนาฬิกาหลวงหรือคนอยู่บ้านหลวงอย่างเงี้ย
การห้ามวิจารณ์
การห้ามวิจารณ์การปกปิดข้อมูลใครวิจารณ์ถูกยัดคดีประชาชนก็ไม่รู้เมื่อประชาชนไม่รู้ก็เลยไปแสดงความเห็นว่าผมรู้สึกว่าคอร์รัปชันลดลง
ฮะ
อืม
ปปชก็เลยบอกว่าเมื่อประชาชนแสดงความเห็นว่าคอร์รัปชันลดลงเท่ากับคอร์รัปชันลดลง
อ่า มัน มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มัน ตรรกะถ้าเราเรียนตรรกะหนึ่งศูนย์หนึ่งมันเกี่ยวกันนะครับ
ครับ เข้าใจ
ครับแต่อันนี้ปรากฏการณ์นี้คือเขาประเมินเขา
อ่า
อ่า
ประเมินมีมีหน่วยงานที่ได้รับการประเมินมากขึ้นไง
เสร็จ
ครับ
เสร็จแล้วมีปรากฏการณ์ที่สอง ซึ่งเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนของชมรมสตรองนะฮะ ต่อต้านการทุจริต
อืม
ทวีความเข้มแข็งอย่างน่าจับตามอง เช่น การแจ้งเบาะแส ประเด็นการเสี่ยงทุจริต
อืม
นะฮะ โดยเมื่อเร็วๆนี้มีการเปิดโปงขบวนการเงินทอนโครงการเที่ยวกัน เที่ยวเที่ยวด้วยกันในจังหวัดแห่งหนึ่ง ส่งผลให้มีการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นับเป็นการป้องกันการทุจริตเชิงรุกจากภาคประชาชน อ่า นี่เขาก็บอกว่ายอมรับว่า
โหมันปรากฏการณ์เล็กๆเองนะ
ใช่ แต่ว่าประชาชนเขาตรวจสอบ
ตัวอย่าง
อันนี้ตัวชี้วัดคืออะไร
อ่า
ประชาชนมีส่วนร่วม
การมีส่วนร่วม
แต่คำว่าทวีความเข้มแข็งน่าจับตาตัวชี้วัดคืออะไร
คือทวีความเข้มแข็งมันเป็นภาษาที่เขาเลือกใช้ให้มันฟังดูสวยหรู
มัน มันคืออะไรคือ
คือคือ
คือนี่นี่คือหน่วยงานรัฐนะแถลงอะไรมันต้องมีตัวชี้วัดชัดเจนไหมเหรอ
เข้าหู มากขึ้นมั้ง เออแต่ผมโดยรวมนะ
อันนี้คือตัวชี้วัดคืออะไรอ่ะผม
ฮะ
โดยรวมผมไม่เห็นว่าการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบมากขึ้นกว่า
ไม่เข้าใจ เออ
อ่า
ทุกครั้งนะ
แต่ว่ามันมีเรื่องซึ่ง
เออ
ถ้าเทียบกับรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์นี่โอ้โหภาคประชาชนกระหน่ำเลยในการตรวจสอบแต่ว่ากับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยการตรวจสอบน้อยมาก
ฮะ อ่า แต่ว่า
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยเรื่องอื้อฉาวซึ่งเป็นเรื่องซึ่งแฉออกมาแล้วเป็นแบบเรื่องแบบที่โอ้โห
อย่าง
ใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมัน
อย่างเช่นนาฬิกายืมเพื่อน
อ่ะมันมีมันมีประเด็นพวกนั้นแต่ว่ามันไม่มีแบบโครงการแบบสัมปทานอะไร
มันไม่มีเพราะว่าฝ่ายค้านทำงานไม่ได้ฝ่ายรัฐบาลรวบอำนาจใครวิจารณ์กลัวติดคุกนะครับ
ครับ
อันนี้เราไม่รู้ความจริง
มันเป็นอย่างนี้ครับ
อ่ามันมันจะสื่อไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่า
เออ
ฮะอ่ะมาดู
ปรากฏการณ์สาม
ปรากฏการณ์ที่สามคำกล่าวหาข้อร้องเรียนการทุจริตสู่สำนักงานปปช
อ่า
ในปีหกสามมีจำนวน หกพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เรื่องลดลงจากปีก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย เรื่อง
คนร้องเรียนลดลงเท่ากับคอร์รัปชันลดลง
อ๋อ เพราะว่าคน
ใช่
เฮ้ย
ร้องเรียนคนร้องเรียนก็ไปร้องเรียนเรื่องอื่นไปร้องเรียนให้จัดการฝ่ายค้านอยู่
คือ คือ
เขาไม่ร้องเรียนแล้วเขาไม่
เขา
คือ
ไหวแล้ว
เขาไปร้อง
คือลูกน้องเก่าพี่ป้อมเขาไม่ได้เรียนพวก
ร้องไปก็ไม่ได้ผล
logic หนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอครับตรรกวิทยาหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย
จริง
ทั้งหมดมันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเรื่องการคอร์รัปชันลดลงเลยนี่ครับ
ๆมันเรื่องร้องเรียนลดลงไปหนึ่ง
มันก็คือเรื่องร้องเรียนลดลงแต่คอร์รัปชันลงป่ะมันไม่เกี่ยวหรือเปล่า
เฮ้ย มันลดลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะเนี่ยเยอะมากนะ
เยอะมากแล้ววงเงินงบประมาณตามการร้องเรียนเนี่ยปีประมาณ เก้าหมื่น ล้านเนี่ยลดลงเหลือเอ่อลดลงจากปีที่แล้วเนี่ย สองจุดสาม แสนล้านบาท
อืมอืม
อืม
ทั้งปรากฏการณ์ดังกล่าวมีความสัมพันธ์กันทั้งนั้นทั้งสามปรากฏการณ์มีแนวโน้มไปในทางบวกโดยความโปร่งใสมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นประเด็นสำคัญในการป้องกันการทุจริตที่เป็นสากลการมีส่วนร่วมของประชาชนส่งผลต่อการป้องกันและปราบปรามการทุจริต หยุดยั้งก่อนกระทำผิดอาจส่งผลให้จำนวนการกล่าวหาเรื่องทุจริตในปี หกสาม ลดลง นะครับก็สรุปออกมาแบบท่านวัชรพลมองโลกในแง่ดีมากทีเดียวเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยในยุคทหาร
ครับ ปปชแถลงว่าการคอร์รัปชันลดลงโดยปปช
อืม
ใครจะเชื่อเออ
แต่ปปชเขาเชื่อตัวเขาเอง
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นบริษัทบริษัทประเมินหลักทรัพย์ก็ต้องมีคำว่า disclaimer ว่าผู้ประเมินเนี่ยได้มีส่วนได้เสียกับการประเมิน
ฮะ
ไปทำ
ปปชแถลงว่าการคอร์รัปชันลดลงในยุคปปช
ฮะ แต่มันเข้า
คุณปื้มนึกออกไหม
ครับเข้าใจฮะมันเข้าสู่สคริปต์เดิมเหมือนของการเมืองไทยนะก็คือว่าพอทหารยึดอำนาจมาเนี่ยแล้วคุมองค์กรอิสระได้เนี่ยไปไปมามาเนี่ยองค์กรอิสระซึ่งเคยตรวจสอบนักการเมืองอย่างเข้มข้นเนี่ยกลายเป็นองค์กรอิสระอีกแบบนึง
เออ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วไปมาตรวจสอบไปตรวจสอบมามันไม่ไม่เคยเจออะไร
ฮะองค์กรอิสระมันกลายเป็นองค์กรอิสระของนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งแต่ไม่เคยอิสระจากทหารเลย
อ่าแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่ามันคือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคอร์รัปชันมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากในยุคนี้ก็ได้นะ
อืม หรือมันก็อาจเป็นไปได้ว่ามีคอร์รัปชันเยอะมากแต่คนไม่กล้าพูดอะไรเพราะรู้ว่าพูดอะไรไปแล้วคนรับเรื่องก็เป็นพวกเดียวกับคนมีอำนาจตั้งกันเข้ามา
คือมันก็ อืม
หรือไม่ก็เป็นการคอร์รัปชันของหน่วยงานที่มีวินัยเรื่องการบังคับบัญชามากจนกระทั่งไม่กล้าฟ้องนาย
อืม
อืม
อ่าอ่าเพราะเมื่อก่อนถ้าเป็นรัฐบาลพลเรือนซึ่งมาจากการเลือกตั้งมันจะมีคนออกมาแฉนู่นนี่ตลอดเวลา
อ่ะอย่างถาม อย่างถามเรื่องที่จ่าที่โคราชยิงนู่นยิงนี่เรื่อง
ใช่
ฮะ
บ้านพักบ้านเพิกอะไรไปถึงไหนแล้วอะ
อ่าอ่า
ตอนนั้นนะที่พูดกันนะถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ